ชายเกิลต้องแบบมาล้างสวนสัตว์นะทุกคน รู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่า ปิดเทอมนี้ชายเกิลมารับจ็อบพิเศษน่ะ ช่วงนี้ชายเกิลอินกับสวนสัตว์มากเลย ก็เลยมารับจ็อบ ทำความสะอาดสวนสัตว์ นี่เผื่อว่าจะได้เจอหมูเด้งบ้างอะไรบ้าง ที่สวนสัตว์แปลกแห่งนี้ นี่เลยตรงนี้น่ะ เห็นเขาบอกว่าจะทำเพื่อรองรับหมูเด้ง ไม่รู้จะเป็นหมูเด้งมาจริงหรือเปล่า ถึงขนาดทำสระว่ายน้ำไว้ในนี้เลยน่ะ ไว้ในสวนสัตว์ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกรงสิงโตนี่นา แต่ไม่มีสัตว์เลยสักตัว สงสัยเขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้กับเจ้าหมูเด้งน้อยแน่ๆเลย ชายก็ได้ข่าวมาว่าหมูเด้งจะมาอยู่ที่สวนสัตว์นี้ชายก็เลยแบบว่าสมัครงานมาน่ะ นี่มีใครได้ไปดูหมูเด้งบ้างแล้วน่ะในปิดเทอมนี้น่ะ คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยนะชายเกิลยังไม่ได้ไปเลยก็เลยแบบว่าแอบมาทำงานที่สวนสัตว์แห่งนี้ นี่เฝ้าคอยเฝ้าดูนี่ทำความสะอาดล้างสวนสัตว์อย่างโปร นี่ก็ต้องขึ้นไปล้างข้างบนด้วยนี่นา วิธีใกล้ชิดหมูเด้ง เอ๊ะเข้าทางนี้หรือเปล่าอ๋อใช่ใช่ใช่คิดว่าน่าจะใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่เข้าทางนี้แหละ ถูกต้องล้างให้ทั่ว ล้างน้ำแล้วก็ต้องถูแต่แบบให้ล้างน้ำก่อนชื่อเพิ่ม ทางนี้ชื่อเพิ่ม ชายเกิลน่ะมาทำงานวันนี้ได้เงินวันละ500 บาทเลยนะทุกคน <laughs> เป็นการอยู่ ปิดเทอมแบบให้ได้ตังอะไรประมาณนี้ ความจริงก็แบบไม่ได้เหนื่อยมากหรอกสนุกดีน่ะเลยว่าแต่ปิดเทอมแบบนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้างน่ะ คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิอยากรู้กิจกรรมที่ทุกคนทำน่ะ นี่ อ้าว ลุงมาทำอะไรเหรอ
อ้าวดูชายเกิล มาดูหมูเด้งเหมือนกันเหรอเนี่ย
เอ้าวันนี้ชายเกิลพิเศษ
มา หมูเด้ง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  มา หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ลุงก็มารอดูเหรอแต่ว่า
กระโดดดึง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 อ่ะหมูเด้ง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 
หมูเด้งยังไม่มาหรอกนะชายก็ไม่ได้แบบมาเป็นคนดูทั่วไปชายก็ทำงานที่นี่ลุง
<laughs> อ้าวเหรอ อ๋อดูชายเขาทำงานที่นี่หรอกเหรอ
ความจริงแล้วมันเป็นแผนของชายเกิลเองที่ชายเกิลจะได้ดูหมูเด้ง
ฮะ อ๋อจะดูหมูเด้งฟรีนี่เอง และอย่างฉันจ่ายตังเข้ามาแล้วนี่และไม่มีหมูเด้งนี่อย่างนี้คือหลอกลวงปะเนี่ย
<laughs> แต่ว่าตอนนี้หมูเด้งยังไม่มา นี่เป็นสวนสัตว์แปลกเปิดใหม่
แล้วหมูเด้งไปไหนน่ะนี่ก็9 โมงแล้วนะไม่เด้งอย่างที่คิดไว้เลยนะ
เห็นเขาว่าจะพาหมูเด้งมาอีกสักพักหนึ่งนะ หมูเด้งมาจากอีกสวนสัตว์หนึ่ง มาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจะมาที่สวนสัตว์แปลก
ให้ตายเถอะแล้วมีอย่างอื่นให้ดูไหมเนี่ย พาไป ทัวร์หน่อยสิแล้วบันนี่อยู่ไหนเนี่ย
ตอน บันนี่อยู่ไหนไม่รู้เห็นว่าจะมาสมัครเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้มาหรือยังชัยก็ทำงานไว้ก่อน
อ๋อเหรอนี่อะไรเนี่ย meerkat โอ้ที่นี่สัตว์ล่องหนเต็มไปหมดเลยแฮะ นี่มันกรงแอฟริกาสิงโตแอฟริกานี่แล้วไม่เห็นมีหมูเด้งอ้า ไม่นะหมูเด้งโดนสิงโตกินไปแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ลุงสวนสัตว์เขาจะเจ๊งเขาก็เลยแบบว่าเพิ่
ฮะ โอ้ให้ตายเถอะ นี่มันหลอกลวงผู้บริโภคในสวนสัตว์นี่ฉันจะร้องเรียน
งจ้างหมูเด้งมาใหม่ เดี๋ยวสิลุงลุงมาบะมือเขากำลังเรียกลูกค้าอยู
เสียเวลาจริงๆเลย อุตส่าห์ปิดร้านขายไก่เพื่อมาดูหมูเด้งโดยเฉพาะเลยนั่นเนี่ย
่ เหนื่อยแท้เขากำลังเปิดปิดปรับปรุงใหม่ตอนนี้ซึ่งกำลังรอหมูเด้งมาใหม่อยู่นะไม่รู้หมูเด้งจริงหรือหมูเด้งปลอม
โอ้ลุงไปไหนน่ะ โอ้
เอ้า
เดินแวบๆออกไปเมื่อกี้เอ๊ะ
บันนี่เธอสวนกับลุงเหรอ
โอ้อ้าวเสียงชายเกิลอีก อะไรเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยแทบแย่
โอ้ เอาลุงไปไหนน่ะอาชายเกิลลุงก็มาทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอเนี่ย
ลุงไม่ได้ทำลุงมาซื้อแบบว่าซื้อบัตรมาดูหมูเด้งน่ะแต่ว่าหมูเด้งยังไม่มา
อ๋อ เออก็เห็นบ่นๆงงกับลุงมากเลยท่านเนี่ย <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามารอเขาจัดการเรื่องหมูเด้งกันดีกว่านะได้ข่าวว่าเดี๋ยวหมูเด้งกำลังจะมาแล้วน่า
ใช่ ใช่นี่ชัยก็กำลังล้างอยู่เลยล้าง
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกระโดดอะดึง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 
เอาเด้งแค่ไหนอะ
ได้แค่นี้แหละ
<laughs>
โอ้ในที่สุดเขาก็หมูเด้งมาลงแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่เออ
โอ้ หมูเด้ง
แต่นี่ หมูเด้งตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนหมูเด้งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยแฮะ
อันนี้น่าจะเป็นหมูกับหมูอะไรดีอะ
โอ้ยกระโดดไปแล้ว
โอ้หมูเด้งจริงด้วยโอ้มันวุ่นวายจริงเลยนะ
โอ้จะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้การดูแลสัตว์มันยากจังเลยแฮะนี่ โอ้ชายก็มันอาจจะอยากแช่น้ำอุ้ยอยากแช่น้ำจริงด้วย เดี๋ยวชายก็มาดูแลโอ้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 บันนี่เธอแพ้ขนสัตว์หรือเปล่า
มันไม่มีขนเลยนะ <laughs> ได้ใกล้ชิดหมูเด้งด้วย
เอ้ยหน้าตาชายเกิลขอตั้งชื่อว่าหมูสับแล้วกันหน้าไม่เหมือนหมูเด้งน่ะ เอ้า
โอ้มันวุ่นวายจริงเลยโอ
เอ้านี่สัตว์น้ำสัตว์น้ำชอบน่าจะชอบน่าจะชอบนี่
้ โอ้แต่
นี่ โย้ยกระโดดไปไหนแล้วอ่ะโอ้กระโดดลงมาข้างล่างอีกแล้ว
โอ้ เออ ฉันว่าเลี้ยงสัตว์นี่ก็น่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว เด้งจังเด้ง
ไปไหนแล้วเนี่ย
เด้งเอานี่ไง
และตัวสีมันกลืนกับ
ใช่
หินด้วยนะ
นี่สัตว์น้ำใสจะได้แบบ ชอบจะได้ติดชายเกิลชายเกิลขอตั้งเป็นอะหมูเด้งสองละกันดูเด้งเหมือนกันเลยกระโดดไปไหนแหละ กระโดดออกไปข้างนอกหรือเปล่า เอ้า ไอ้การดูแลสัตว์มันวุ่นวายจริงๆทุกคนเคยเห็นหมูเด้งดีดแบบนี้ไหมเด้งๆแบบโอ้ยไอ้ ความจริงแล้ว
โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
hippo ก็เป็นสัตว์ที่อันตรายอยู่เหมือนกัน
โอ้ชายเกิล ฟื้น นี่ นี่นี่นี่
ปั๊ม
นี่
หัวใจให้ฉันหน่อย
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจหน่อย
นี่นะ
ช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้า
ช็อตไฟฟ้า ช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟื้นแล้ว
โอ้ในที่สุดก็ฟื้นแหละ ชายเกิลหมูเด้งไปไหนไม่รู้เราหน้าที่ของเราคือต้องดูแลความสะอาดสวนสัตว์นั่นเนี่ย
อ๋อใช่เลย
นี่ในระหว่างที่หมูเด้งมาในบันนี่อุตส่าห์กวาดพวกทรายพวกนี้ขึ้นรถเข็น เพื่อเอาไปทิ้งนะเนี่ยตรงนี้เราเดี๋ยวเราจะใส่น้ำน่ะ
อ๋อใช่เลย
แล้วว่าแต่หมูเด้งไปไหนแล้วนะ
เพราะ เอ
อ๋อนี่ไงมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้เนียนมากเลยแฮะเนียนไปกับหินเลยน่ะ
ใช่ใช่ก็
งั้น
หน้าที่ของเราเนี่ยคือต้องรักษาความสะอาดให้ดีนะ
เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายใดๆที่จะมาทำอะไร
โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่มันปู เสฉวน
เอ
ที่ถอดกระดองแล้ว
ฉันว่ามันตะขาบนะดูสิดูข้างหลังสิโอ้ยโอ้ยตกใจ
นี่แน่ โอ้พื้นที่ตรงนี้มีสัตว์แบบนี้ด้วยแฮะ
เอ้ยเราต้องกำจัดมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าจะมากัดกินหมูเด้งได้ อยู่ไหนแล้วมีอีกไหมสองสอง
หมูเด้งไปนู่นแล้ว
สอง โอ้หมูเด้งยังอยู่ห่างไกลจากไอ้ตัวพวกนั้นอยู่ไหนละ ถ้าเจอเมื่อไหร่เราต้องกำจัดให้หมด
โอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ นี่นี่ นี่อุ้ย
โอ้มันปีนได้ด้วย
เอ้ยมันออกไปข้างนอกแล้ว ไปไหนแล้ว นี่ไปแอบอยู่ตรงนู้นนี่ฉันก็จัดการเอ้ยเคลียร์หนึ่ง
โอ้โหใช้ก็นี่เราเป็นพนักงานทำความสะอาดจริงเหรอเนี่ย
ใช่เลยพนักงานทำความสะอาดแบบว่าสะอาดที่สุด
โอ้ตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ไหนไหนไหน จัดการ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 
ไปไหน นี่แน่ นี่แน่
โอเคเธอจัดการมาได้แล้วหมูเด้งยังปลอดภัยอยู่ไหมเอาหมูเด้งไปไหนแล้ว เจอ เอ้าออกไปข้างนอกเอาโดนเฮ้ยหมูเด้งติดกรงน่ะ
ติดกรงอะไร นี่แน่ อุ๊ยทำไมมันเยอะจังนะตรงนี้น่ะ
นี่ไง หมูเด้งเข้ามาติดอยู่ในนี้นะมันนี่ โอ้แต่ก็ดีเหมือนกันน่าจะปลอดภัย เพิบเพิบเพิบ
โอ
โอ้ย้เข้าไปแล้วโอ้ย
นี่แน่
โอ้ โอ้ว้าวเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้หมูเด้งข้างในต้อง โอ้เอาไม่ออก หมูเด้งเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ว้าว
โอ้ทันไหมน่ะโอ้
เย้ หมูเด้งโดนกัด
ย ปรสิต
ว้าว อ๋อ เย้
ว้าย
ย บันนี่
นี่มันไม่ใช่หมูเด้งแล้วนะชายเกิล
นั่นนะสิหมูเด้งเปลี่ยนไป
แต่เราจะบอกกับเจ้าของสวนสัตว์ยังไงล่ะ
เองฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราทำงานบกพร่องเหรอเนี่ย
ใช่ใช่นะสินี่มันอยู่ในความรับผิดชอบของเราทั้งหมดเลยนะ
ไม่จริงไม่จริงเราแค่มาทำความสะอาดนะ
โอ้จริงด้วย โอ้บันนี่ฉันดูแล้วมันเกินภาระที่เราจะรับไหวน่ะ
จริงด้วยแฮชเกิลฉันว่า
เอ้
จริงๆ การมีสัตว์แปลกๆแบบนี้ น่าจะทำให้สวนสัตว์คนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะ
เอ๊นั่นนะสิแต่ว่ามันแบบโหดเหมือนกันนะฉันว่าฉันเปลี่ยนจากคนดูแลสวนสัตว์ไปเป็นคนเข้าชมสวนสัตว์เหมือนเดิมดีกว่ารู้สึกเกินหน้าที่
ว้าว นี่มันหมูเด้งอะไรเนี่ย
เอ้า ลุงกลับมาอีกรอบ
โอ้นั่นลุงดิ ว้าวอย่างนี้ต้องเป่าประกาศว่าหมูเด้งที่นี่สุดยอดเจ๋งที่สุดเลย ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงคนมาดูหมูเด้งเต็มไปหมดเลย
โอ้โอ้ผิดคาดแฮะ
เท่านี้เราก็ช่วยให้เจ้าของสวนสัตว์ ได้ฟื้นฟูกิจการแล้ว
จริงด้วยนี่มันผิดคาดไปหมดเลยโอ้ หมูได้คำราม
ว่าแต่โอ้เขากลัวน่ะ
โอ้โอ้
โอ้หนีกันไปหมดแล้ว
โอ้โอ้เอาตายแล้ว เออ เช็คก็ว่าเราอาจจะต้องฝึกเขานิดนึงไม่รู้จะฝึกยังไงได้น่ะ
ฉันว่าอย่าไปฝึกเลยชายเกิลมันน่ากลัวขนาดนี้ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ
โอเค
โอ้มีปรสิตอีก2ตัวอีกว้ายปรสิตกระโดดมาหาฉัน
เย้ย เย้ ยมันนี่ถ้าเธอโดนกัดเธอจะกลายเป็นแบบหมูเด้งไหมนะ
ว้าย ไปแล้วไม่เอาไม่อยู่แล้วชายเกิลตัวใครตัวมันล่ะ
ลาออกจากสวนสัตว์แปลกนี้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ